ครับ ว้าว มีของดีๆเต็มไปหมดเลยอะ รองเท้านี้สวยจัง ราคาเท่าไหร่นะ อะไรนะ ราคารองเท้าเนี่ยนะ วางกลับไปเลย ฉันควรเช็คดูก่อนว่ามีเงินเหลือเท่าไหร่ เอ้ย แว่นตานี่เหมาะกับคุณมาก ว้าว เก๋กูด ว้าว ดูสิ พวกนี้เพิ่งมาจากปารีส เอาเลย คุณรู้ว่าตัวเองอยากได้ งั้นก็ซะหน่อยแล้วกัน ฉันรวยแน่ พวกเขาคงไม่ใช่กล่องอีกแล้วสินะ ก็แปลว่ามันเป็นของฉัน ฉันจะตัดกล่องเป็นรูปร่าง แล้วก็ต้องใช้ปืนกาวของฉัน พันกระดาษลังชิ้นยาวรอบๆพื้นรองเท้าที่ตัดออกมา แบบนี้ แล้วก็ใส่ชิ้นนี้เข้าไป ฉันจะใช้ทาเพื่อให้มันติดอยู่กับที่ ต้องปิดตรงนิ้วเท้าด้วย เฮ้ย ดูดีอยู่นะ ได้เวลาใส่ลิ้นรองเท้าแล้ว ฉันจะเจาะรูที่กระดาษลัง แล้วก็เจาะรูที่ด้านข้างด้วย ทำไว้สำหรับเชือกผูกรองเท้า ทีนี้ก็ทาสี แล้วก็ร้อยเชือก เชือกสีชมพูนี่น่ารักจังเลย ฉันชอบแจ็คเก็ตตัวเนี้ย ว้าว ดูรองเท้าผ้าใบคู่นั้นสิ เธอไปเอามาจากไหนอะฉันอยากมองชัดๆแม่เจ้า ฉันชอบรองเท้าของเธอมากเลยอะเธออยากซื้อรองเท้าผ้าใบของฉันเหรอ คือมันพิเศษนะ ยิ่งดีเลย ฉันจะจ่ายไม่อั้นโห ถ้าพูดถึงขนาดนั้น เพื่อนๆของฉันต้องอิจฉาแน่ๆ นี่แหละที่ฉันอยากได้ และฉันก็ช็อปแหลกได้ เริ่มที่รองเท้าคู่นี้ก่อนเลย yes
ในนี้เริ่มดูเหมือนงานปาร์ตี้แล้ว และคิดดูสิว่าทำเองเลยนะเนี่ย โอ้หวังว่าเมดิสันจะชอบ ลืมห่อของขวัญไม่ได้เลยนะ และดูเหมือนมือโปรมาห่อเลย เยี่ยมจริงๆ โอ้ เธอมาแล้ว จะเอาไปไว้ไหนดีอะเธอจะไม่เห็นใช่ไหม Happy Birthday โตขึ้นอีกปีแล้วนะ ได้เวลาฉลองแล้ว ว้าว ไม่นะ ของขวัญของเธอท่าไม่ดีแล้ว
แล้วของขวัญล่ะคะ
หลับตาก่อน โอเคนะ ทำไงดีอะข้างล่างนั้นพอจะมีอะไรใช้ได้ไหมนะ รู้แล้ว ฉันเปลี่ยนมันให้เป็นของเจ๋งๆได้ ใช้กาวร้อนทาที่ฐานของแผ่นสี่เหลี่ยม จากนั้นวางชิ้นส่วนไว้ด้านบน และทำแบบเดิมอีกครั้ง แล้วติดที่ด้านข้างด้วย เรียบร้อย แล้วก็เติมที่ตรงกลางด้วย ทากาวที่แท่งไม้ และเอาอันนี้ใส่ข้างบน แล้วก็เอามาตั้ง แล้วก็เอามาวางต่อกัน เพิ่มความเป็นตัวเองเข้าไป แล้วก็ใส่ขนมเข้าไปเลย ฉันเลือกแต่รสที่เมดิสันชอบเลยล่ะ เธอต้องชอบแน่ๆ เป็นของขวัญที่ perfect ลืมตาสิ ของขวัญแสนหวานมาแล้ว
จริงเหรอคะ หนูจะกิน gummy bear ก่อน
เจ๋งเลย สีแดงเป็นสีโปรดของหนูด้วยค่ะ เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดเลย ทีนี้ก็ช็อกโกแลต ชิ้นใหญ่จัง ให้พ่อช่วยกดให้นะ แค่บอกมา ว้าว ของหนูหมดเลย ของหวานสำหรับลูกรัก เฮ้ย <laughs> ไม่แฟร์เลย แม่คะ อะไรจ๊ะลูก ดูนี่สิคะ ซื้อให้หน่อยนะ นะ ได้จ้า แน่นอน ว้าว ไม่อยากเชื่อเลย นี่ให้ลูกจ้ะ ว้าว ขอบคุณค่ะแม่ อะไรคะเนี่ย ลูกแก้วหิมะเหรอ แล้วหนูจะเอาไปทำอะไรอะคะ ฮะ ลูกไม่ชอบหรอกเหรอ หนูอยากได้นี่ ทำไมแม่ทำแบบนี้กับฉันน่ะ ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ต้องประหลอบแม่มากกว่านี้หน่อย ยังไงฉันต้องได้ ต้องกินผักมากกว่านี้สินะ ให้ช่วยอะไรไหม แม่ต้องใช้นี่ และหนูต้องการนี่ อะไรกันเนี่ย เกิดได้ ฉันจะทำทุกอย่างให้ชีวิตสงบสุข ว้าว ร้านของเล่นสุดยอดไปเลย โอ้โอต้องทำตัวมืออาชีพหน่อย เราต้องการสิ่งนี้ค่ะ ลูกสาวฉันเนี่ยพูดถึงมันไม่หยุดเลย ที่นี่มีของเล่นชิ้นนี้ใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ มันอยู่ตรงนั้น จริงเหรอ ว้าว ลดราคาอยู่ด้วยอ่ะ วันนี้ฉันโชคดีสุดๆเลย เดี๋ยว ทำไมเป็นแบบเนี้ย เกิดอะไรขึ้นลูก ไม่ ของเล่น ดูเหมือนจะมีคนเอาไปแล้วละค่ะ ถ้าช้าก็อดนะคะ ไว้มาใหม่นะคะคุณลูกค้า ไม่ คุณไม่เข้าใจ ฉันต้องได้มัน ฉันต้องหาวิธีอื่น บางทีเราน่าจะใช้กระดาษลังนั้นได้ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำไง เอาชิ้นส่วนกระดาษลังมาต่อกันแบบนี้ ฉันตั้งใจว่าจะทำกล่อง ลูกกวาดจะกลิ้งออกมาจากรูนี้ ทีนี้เราจะเพิ่มแท่งไม้ที่ด้านข้าง ตัดแล้วก็ติดกระดาษแข็งเข้าด้วยกัน ฉันจะสอดท่อนไม้ผ่านด้านบนของพวกมัน แล้วห้อยยางเอาไว้ทั้งสองข้างของไม้ จากนั้นก็เอาใส่เข้าไปในกล่อง มันจะเสียบเข้าไปในส่วนที่เป็นรู เสร็จแล้วดึงยางมาคล้องกับไม้ที่ปักไว้ ทำแบบเดียวกับอีกข้าง ต่อไปได้เวลาใส่ลูกกวาด เมื่อฉันดันตรงส่วนนี้ลูกกวาดก็จะหล่นลงไปในรู ต่อไปต้องทำส่วนบนต่อ ฉันต้องทำให้เป็นมุม จากนั้นก็ใส่แผงด้านหน้า แล้ววางลูกบาศก์ใส่ไว้ด้านบนกล่อง จากนั้นปิดฝา แล้วใส่ลูกกวาดลงไป พวกนี้คือของโปรดของซันนี่ แล้วเติมหน้าเข้าไป ฉันอยากให้มันสนุก มันได้ผล เป็นไงบ้างซันนี่ ว้าว มันคือเครื่องกดหมากฝรั่ง กดตรงจมูกแล้วดูซิมันจะเป็นยังไง โอ้ หนูชอบมันจัง อยากกินอีก เก็บไว้ให้แม่บ้างนะจ๊ะ หนูไม่สัญญานะ แม่คะ อะไรอีกเหรอจ๊ะ ดูนี่สิคะ หนูอยากได้มันน่ะ แต่ ทำไมฉันหงุดหงิดจัง
หมดแล้วเหรอ วันนี้มือขึ้นสุดๆเลย เป็นอะไรไปละเนี่ย เดี๋ยว อะไรกัน เฮ้ย หนู ทีนี้ทำไงดีล่ะเรา อยากได้เมาส์ใหม่จังเลย หาเมาส์ Nimble 3000 สุดยอด ฉันว่าฉันซื้อได้อันนึง โอ้โหเห็นแบงค์เขียวๆแล้ว ดอลลาร์เดียวถ้าจะไม่พอ ต้องทำของเองจากฝีมือเราแล้วล่ะ ต้องสุดยอดแน่ๆ มาแล้วครับ ใครบอกว่าต้องใช้เงินถึงจะได้สิ่งที่ต้องการล่ะ คือทุกอย่างที่ฉันต้องการอยู่ในกล่องนี้แล้ว แค่ตัดแต่งนิดหน่อย ผูกตรงนี้ 2-3 ที ใกล้แล้วครับ ขอนำเสนอ Nimble 3000 ของผมเอง ดูความเจ๋งของมันสิ เรียกอัจฉริยะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้กินฉันหรอกซอมบี้พวกนี้ เฮ้ย มันคลิกไม่ไปอ่ะ อย่ามาพังคามือฉันนะ ลงถังขยะไปเลย น่ารำคาญจริง Nimble 3000 มันต้องแบบนี้สิ อย่าประมาทอุปกรณ์ดีๆเชียวนะ โอ้เจ้าตัวนี้กระหายชัยชนะ
ฝนเทลงมาทำอย่างนี้ทั้งวันเลยล่ะทุกคนโอ้เย่ มีเงินทองเพียบเลย ดูเหมือนว่าเราต้องทำความสะอาดกันสักหน่อย โอ้ผมจะช่วยคุณเองครับ โอ้ ไม่ต้องแล้วจริงๆนะ ไม่แล้วเหรอ ไม่มีใครสั่งฉันได้ <laughs> ตายจริงพอได้แล้วนะเมดิสัน กลับมานี่เลยนะ ช้าลงหน่อย ฉันแก่เกินจะมาทำเรื่องงี่เง่าแบบนี้แล้ว อุ้ย โอ้แย่หน่อยนะที่แก่ จะไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้เนี่ย เอ้ย เดี๋ยว รู้แล้วว่าจะหยุดเรื่องบ้าๆนี้ได้ยังไง แค่ต้องใช้กระดาษลัง จิ้มหมุดลงไปที่แผ่นสี่เหลี่ยม ใส่สปริงที่ด้านบน และเอาชิ้นนี้ไว้ที่ด้านบน แล้วก็ใส่ชิ้นส่วนอื่นๆไว้รอบๆ ตามันดูตลกดีเนอะ แต่งเติมสีสันสักหน่อย อยากรู้สินะว่าฉันทำอะไร น่ารักนะว่าไหม ดูแล้วก็เรียนรู้ไว้นะ เจ้าหนูจอมหิว กินซะ
อะไรอะให้หนูลองบ้างสิคะ เหลือเชื่อสุดๆเลยอะเย้ มันใช้ได้
ใช้ได้จริงๆ ดูซิว่าตอนนี้ใครกันแน่ที่ต้องเก็บเหรียญ แบบนี้สนุกมากกว่าสินะ
Yes เขาต้องหิวมากแน่ๆ สนุกจัง
อ่าโอ้ อ่ะ เอาไป
จ่ายที่ค้างไว้มาด้วยนะ แป๊บนะคะ น่าจะมีเงินอยู่บ้าง จ่ายด้วยเชือกได้ไหมคะ โทษทีค่ะ ฉันมีแค่เนี้ย ไม่ หยุดเลย คุณต้องออกไปจากที่นี่ จ่ายด้วยเชือกงั้นเหรอ ดูถูกกันชัดๆ เดาว่าคุณต้องหาที่อยู่ใหม่แล้วล่ะ ที่เนี่ยขายไม่ยากเกินหรอก ฉันรักงานนี้ ฉันมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีรู้ไว้ซะ ไม่เห็นจำได้เลยว่าตกแต่งแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ บ้านนี้ขายงั้นเหรอ ได้ไงอ่ะ เราถูกไล่ออกจากบ้านเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันจะไม่เป็นแบบนั้นแน่ๆ มีของไร้ประโยชน์เพียบ ฮู้โอเค แล้วไงต่อ แม่คะ นี่อะไรอ่ะ โอ้ลูกเห็นแล้วเหรอ เราต้องย้ายบ้านเหรอ นี่มันแย่ที่สุด เดี๋ยวก่อนนะ หนูรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เราต้องใช้กล่องพวกนี้ ฉันจะวางกล่องนี้ไว้ตรงนี้ และต้องใช้ปืนกาวด้วย ทากาวที่ด้านบนของกล่อง จากนั้นติดกล่องที่2ลงไป จากนั้นจับมันวางตะแคง ซ้อนกล่องอื่นๆที่ด้านบน ทีนี้ฉันต้องใช้ท่อกระดาษลังนี้ ทากาวไล่ลงไปด้านล่างของกล่อง นี่น่าจะพอละ ติดท่อเข้าไปด้านข้างกล่อง ยังขาดอะไรไปนะ รู้แล้ว นี่จะเป็นหลังคา ใส่ได้พอดีเลย ต่อไปก็มาตกแต่งมัน รายละเอียดเล็กน้อยก็สร้างความแตกต่างได้ ทีนี้ใส่กระเบื้องหลังคาด้วย ฉันใช้กระดาษลังทำเลมอนนี้ไว้ละ และเพิ่มผู้เชียร์ลงไปด้วย มันทำให้ดูมีอะไรมากขึ้น สีสันสดใสด้วยล่ะ นี่คือขั้นตอนสุดท้าย บูธน้ำมะนาวของฉัน โอ้ เกือบเลย ต้องมีน้ำมะนาวด้วย ฉันว่าเสร็จแล้วล่ะ ฉัน happy จังเลย ได้เวลาตัดริบบิ้นแล้ว เปิดธุรกิจแล้วจ้าทุกคน ทีนี้ก็รอลูกค้า โอ้ย ร้อนจังเลยอะ หวัดดี ขอแก้วหนึ่งค่ะ นี่แหละที่ฉันต้องการ ดีใจจังที่ได้เที่ยวด้วยกัน ว้าว ฉันชอบน้ำมะนาว ไปซื้อกันเถอะ ขอ2แก้วค่ะ เดี๋ยวเข้าเอาเงินฉันไป ออกไปได้แล้ว แก้วหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วหนึ่งค่ะ ว้าว รวยแล้วฉัน แม่คะ ดูนี่สิ หนูมีธุรกิจของตัวเอง ปล้นแบงค์ไม่ใช่การทำธุรกิจที่ดีนะลูก มาเร็ว หนูมีอะไรให้ดู หนูเปิดบูธขายน้ำมะนาว ว้าว แม่ภูมิใจในตัวลูกจัง สุดยอดไปเลย เดี๋ยว มีลูกค้ารออยู่ด้วยอ่ะ ต้องรีบบริการแล้วล่ะ วันนี้ต้องยุ่งแน่ๆ คนต่อไปค่ะ
เอาล่ะนักเรียนใครอยากออกมาตอบคำถามบ้างจ๊ะไหนดูซิ อะไรอ่ะวันนี้มีแค่ผมคนเดียว จะมีใครอีกล่ะ โอเคจ้ะเธอ ได้ครับ ครูรู้ว่าเธอต้องอยากตอบแน่ๆผมจะตั้งใจตอบครับ ฉันขอแค่นี้แหละ โอเค โอ้มันช่างน่าสนใจ แต่ไม่ต้องห่วงจ้ะครูจะช่วยปรับให้นิดหน่อย เอาล่ะลองทำดูอีกทีสิ โอเคก็ได้ ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย แค่เขียนตามรอยประ ฉันต้องได้ A แน่ๆนี่ก็ C แล้วก็อีกหนึ่งตัว ดูเหมือนว่าจะทำเสร็จแล้ว อุ้ยพลาดไปนิดอะ ชาดาตายแล้วไม่อยากทำแบบนี้เลยแต่ โอ้ผมว่านี่น่าจะช่วยได้นะครับ นี่ครับครู งั้น มาลองทำกันอีกทีนะจ๊ะ ไหนดูซิโอ้ฉันว่าฉันเจอวิธีแล้วล่ะ ไม่ต้องใช้นี่ แต่นี่น่าจะใช้ได้ ใช่แล้ว เริ่มด้วยแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาววาดตัวเลขด้านหนึ่ง โอเคกลับมาแล้วใช้นี่สิจ๊ะ โอ้ผมไม่ต้องการมาแน่ๆขอโทษทีฉันลืมรายละเอียดไปนิดหน่อยก่อนอื่นต้องใช้ sprinkle ดู sprinkle พวกนี้สิ และตอนนี้เราก็ได้ตัวเลขสวยๆแล้วเห็นไหมจ๊ะ ว้าวผมชอบวิ้งวิ้งแบบนั้นมากเลยอะ งั้นเรามาลองกันอีกครั้งนะ รู้แล้วสินะว่าต้องอะไร มาดูเวทมนต์นี้กันเนียนกริบ เห็นด้วยไหมครับ ทีนี้ก็เอาลายฉลุออกดูเลขพวกนี้สิ พวกนี้คือตัวเลขสุดเจ๋ง แล้วรู้ไหมว่านั่นหมายความว่าไง A บวก ใช่แล้วปรบมือให้ผมหน่อย ใช่ฉันมีเงินมากพอที่จะเอามาหยอดออมสินของฉันแล้ว อยากเก็บเงินให้ครบเพื่อเอาไปซื้อหมาตัวใหม่จะแย่ละ ลูกหมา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 ดีที่สุดเลยฉันควรเริ่มคิดชื่อมันได้แล้วนะ โอ้โห ห้องนี้ฝุ่นเยอะจริงๆนะเนี่ย ชิว ฟันฉันไม่กลับมา ไม่นะนี่ยิ่งแย่เข้าไปอีก หยุดตกด้วยเถอะไม่นะไปโน่นแล้ว ร่วงแล้ว โอ้โหไม่นะแตกละเอียดเลยอะ
คุณยายเกิดอะไรขึ้นกับออมสินสำหรับลูกหมาของหนูอะไม่ต้องห่วงยายซ่อมได้แค่ต้องการกระดาษลังเรียบร้อยแต่ต้องใช้อีก 2-3 ชั้นเพื่อสร้าง layer แล้วก็ลงสีเพิ่มเพราะเราก็อยากให้มันสวยด้วย สำหรับแผ่นกลมแผ่นนี้ต้องการกาวร้อน และน้องหมาก็นั่งทับมันได้นะเด็กดี แล้วติดกระปุกตรงนี้โดยให้ผ่าที่ฝานิดหน่อยตอนนี้ก็ให้อาหารหมาได้ โอ้แม่เจ้าดูเหรียญสิมันจะลงไปที่กระปุก ใช่มันเข้าไปข้างในพร้อมเหรียญที่เหลือ โอ้เดินเข้าประตูแบบนี้มันยากมากจริงๆ โอ้ทำได้แล้ว โอ้แม่เจ้าลูกรักเกิดอะไรขึ้นกับลูกอะ หนูกำลังเล่นฟุตบอล แม่ต้องไม่เชื่อแน่ว่าหนูวิ่งตามลูกบอลเร็วแค่ไหนโอเคแล้วเกิดอะไรขึ้น เสร็จแล้วหนูก็ต่อสู้เพื่อแย่งบอลกับหนึ่งในกองหน้าของอีกทีมเธอเก่งแต่หนูรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่หนูพาบอลหนีเธอมาได้เสร็จแล้วหนูก็เลี้ยงมันผ่านสนามแล้วหนูก็สะดุดข้อเท้าตัวเองแล้วก็ล้มลงไป แล้วเราแพ้เกมเพราะเรื่องนั้นน่ะเพราะว่าหนูล้ม น่าโมโหจริงโอ้ฉันรู้สึกแย่กับเธอมากเธอชอบเล่นฟุตบอล ใช่คิดวิธีได้แล้วโอเคเอากล่องพิซซ่ามาแล้วก็เปิดออกแบบนี้ สักหน่อยแล้วกัน เอาล่ะพอกินพิซซ่าหมดแล้วก็เริ่มติดเทปที่มุมได้ เยี่ยมมาติดกระดาษสีเขียวที่ด้านล่างกันเถอะตอนนี้ก็ตกแต่งฉันอยากให้มันดูเหมือนสนามฟุตบอลน่ะ ต่อไปก็หลอด ฉันจะงอพวกมันเลื่อนเข้าหากันและติดกาวให้เข้าที่มาเพิ่มการตกแต่งสนามกีฬาเพื่อให้ดูน่าสนุก เอาล่ะหลอดนี้ของลูกและก็หลอดนี้ของแม่ตอนนี้ก็เป่า โอ้โดนดีแน่ต้องเป่าให้แรงกว่านี้เพื่อเอาชนะแม่นะ อู้เกือบชนะแม่แล้วแต่แม่ป้องกันได้ยอดเยี่ยม
หนูจะไม่ยอมให้แม่ชนะแน่
โอ้ yes go ชนะแล้ว
เอาละได้เวลารีแมตช์แล้วไปเลย
ไม่มีใครมองตอนนี้ได้โอกาสกินขนม ทำไมถุงนี้เปิดยากจัง เปิดสิฉันอยากกินขนม ถุงขาดครึ่ง ความฝันของฉันที่จะกินของว่างแสนอร่อยไปซะแล้ว
เฮ้ยดูสิขนมฟรีหยิบเลย
หยุดนะนั่นขนมฉันออกไปโอ้เหลืออีกเม็ดหนึ่ง ไม่เอานะล้อกันเล่นเหรอน่าผิดหวังใช่ไหม โอ้ยทุกคนขโมยขนมเธอไปหมดเลยฉันอาจช่วยเธอได้นะ เธอทำบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยฉันมีวิธีแก้ปัญหาขนมของเธอ
ดูนี่ นี่คือหมูน้อยของฉัน เอาเลย กดจมูกของมันสิ ดูสิ มันคือเครื่องจ่ายขนม ฉันจะทำให้ดูว่ามันทำยังไง เริ่มด้วยกระดาษลังแบบนี้ แล้วก็ติดเพิ่มอีก3เสร็จแล้วก็เพิ่มส่วนฐานนี้ ส่วนต่อไปนี้ต้องใช้กระดาษลังมากขึ้น แล้วก็มีเดือยเล็กๆด้วย เราต้องใช้รูปทรงนี้ เดือยอีกอันและหนังยางเส้นเล็ก2เส้น ตอนนี้พร้อมเอาใส่ในกล่องที่กำลังสร้างละ มันควรจะใส่ได้พอดีนะ ฉันจะเลื่อนลงมาแล้วก็เกี่ยวหนังยางไว้กับเดือยตรงนี้ ใช้แหนบได้เพื่อให้มันง่ายขึ้นนิดนึง อย่าลืมใส่ยางรัดที่อีกด้านหนึ่งด้วยล่ะ เสร็จแล้วก็กดมันกลับและลูกกวาดก็จะหล่นลงมา ยอดเยี่ยม ทีนี้มาปิดมาแล้วก็เพิ่มทางลาดลงอีกหน่อย เราต้องปิดด้านหน้าด้วยจะได้ดูสวย ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ติดกล่องพลาสติกนี้เพื่อเก็บขนม แล้วก็ฝาเล็กๆน่ารัก เพื่อไม่ให้ขนมหกกระจาย ดูมันยังเปิดออกได้เพื่อให้เราใส่ลูกกวาดมากขึ้นได้ด้วยนะ อู้ดูน่าอร่อยสุดๆเลย ปิดฝาแล้วก็ได้เวลาตกแต่ง ว้าว ก่อนอื่นเลยนะ มันอร่อยมาก และอย่างที่สอง หมูตัวนี้น่ารักสุดๆ เอาล่ะ ฉันกลับไปนั่งที่โต๊ะเหมือนเดิมดีกว่า พรุ่งนี้ก็ได้ไปดูการแสดงแล้ว ตื่นเต้นจัง แทบรอไม่ไหวแล้วล่ะ นอนหลับไม่สนิทเลยอะรู้สึกแย่ชะมัด เออจิ้ว เจ็บไปหมดเลย อรุณสวัสดิ์คนขี้เศร้าโอ้ หนูรู้สึกไม่ค่อยสบาย ไหนดูสิมีไข้หรือเปล่า วางผ้าชุบน้ำอุ่นบนหน้าผาก ยาแก้ไอนี่ช่วยได้ อ้าปากกว้างๆสิ เย่ ต้องพักสักหน่อยนะ แต่การแสดง หนูพลาดมันไม่ได้นะ หนูรอมันนานมาก เสียใจด้วยนะที่รัก แต่หนูไม่สบายนะ อ๋อเดี๋ยว ฉันรู้แล้วว่าจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นได้ยังไง นำกล่องซีเรียลมาตัดรูปสี่เหลี่ยมบนกล่อง วางกล่องแนวนอนแล้วติดกระดาษกาวพาดขวางตัวกล่อง ทำซ้ำไปเรื่อยๆด้วยกระดาษกาวสีต่างๆ สลับสีไปเรื่อยจนกว่าจะปิดหมดทั้งกล่อง เสร็จแล้วใช้กรรไกรตัดกระดาษให้เป็นช่อง ต่อไปเอากระดาษทิชชู่2แผ่นมาพับ แบบนี้ แล้วติดกระดาษทิชชู่ด้านในกล่อง ทำช่องที่ด้านบนของกล่อง2ช่อง แล้วเสียบไม้ไอศครีมลงไปในช่อง สุดท้ายวาดตัวละครบนกระดาษแล้วติดบนแท่งไอศครีม พร้อมสำหรับการแสดงหรือยัง ว้าว เยี่ยมไปเลยค่ะ ฉันพาโรงละครมาหาเธอแทนไง คิดว่าโชว์เป็นยังไงบ้างจ๊ะ วู้เอาอีก เอาอีกฮัชิวอีน่าขยะแขยง หวังว่าจะไม่เป็นโรคติดต่อนะ เราป่วยด้วยกันก็ได้นี่คะ จ้า
เอาเลยนะติดลูกโป่งตกแต่งน่ารักน่ารักได้แล้วโอเคขอฉันเข้าไปดูในตู้เย็นหน่อยไหนดูซิฉันรู้นะว่าฉันมีอาหารมื้อพิเศษเก็บไว้อ๋อนี่ไงล่ะดีจังเลยที่ติดป้ายไว้ทีนี้ก็ถึงตาเทียน แอมสุขสันต์วันเกิดนะลูกแอนนี่
ฮะนั่นอะไรนะมีอะไรหรอจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์ให้หนูหรอ
ใช่สิจ้ะลูกสุขสันต์วันเกิดนะคราวนี้ก็อธิษฐานเร็ว
เฮ้หนูอยากกินกะหล่ำปลีวันเกิดจะแย่แล้วหนูขอแกะใบตรงนี้ออกก่อนนะนี่ ดีมากเลยสดมาก หนูจะกินชั้นอื่นต่อแล้วนะ
สุขสันต์วันเกิดจ้าลูกรักแม่ดีใจนะที่หนูชอบกะหล่ำปลีของหนูโอ้ให้แม่เหรองั้นแม่กินสักหน่อยดีกว่า
ว้าวดูสิว่าตรงกลางกะหล่ำปลีของฉันมีอะไรอยู่ลูกอม1 เม็ดเต็มๆวันนี้เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดเลย
และมันก็เป็นรสส้มด้วยแม่รู้ว่าเป็นรสโปรดของลูก
ใช่เลยแต่เอาไปด้วยนะคะได้แบ่งกับแม่จะยิ่งรู้สึกดีขึ้น
โบตกแต่งอันสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไหนดูสิก็ไม่รู้สิเธอจะชอบไหมนะ สุขสันต์วันเกิดจ้ะเอมมาเอานี่เค้กของลูกอะไรน่ะหนูเกลียดเค้กนี้จะแย่ไม่ใช่แบบที่อยากได้สักนิด
โอ้ไม่คุณทำแบบที่ดีกว่านี้ได้ไหมคะได้ละมั้งขอคิดดูก่อนนะครับว่าอะไรดีหรือว่าฉันควรเอาพวกนี้ตกแต่งแทนดี นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ดูประณีตอยู่นะ
ดูต่างออกไปเลย
สงสัยจังว่าเธอจะชอบหรือเปล่า
อู้คัพเค้กบนเค้กของหนูเหรอหนูชอบมาก โอ้ยฟันหนู แม่คะแม่ทำแบบนี้กับหนูทำไม
โอ้พระเจ้าไม่ได้ต้องมีอย่างอื่นที่เราทำได้อีกสิ โอ้จริงด้วยเธอชอบผลไม้สดมากๆคิดว่าคุณน่าจะเอาของในชามนี้ไปทำอะไรสักอย่างได้ไหม
ได้ครับแน่นอนผมเป็นเชฟขนมหวานเราใช้ผลไม้ทำกันประจำอยู่แล้วที่จริงพิมพ์คุกกี้พวกนี้น่าจะช่วยเรื่องออกแบบได้มากด้วยฉันจะใช้พิมพ์หั่นผลไม้ออกมาซึ่งจะช่วยเพิ่มความพิเศษขึ้น ใครอยากจะได้ผลไม้เรียบๆน่าเบื่อกันถ้ามีดาวกับดอกไม้ให้ ทีนี้พอตัดออกมาหมดก็ถึงเวลาตกแต่งเค้กกันแล้วโชคดีที่บนเค้กมีพื้นที่พอสำหรับผลไม้ทุกชิ้น แล้วเค้กก็เสร็จเรียบร้อยนี่ครับคุณคิดว่าไงบ้าง
บราโวต้องเป็นเค้กชั้นเลิศแน่นอน สุขสันต์วันเกิดจากเอมม่าลูกรักนี่เค้กของลูกนะ
โอ้ว้าวหนูชอบเค้กกับผลไม้สดมากๆอร่อยมากเลยค่ะ
สาวน้อยเจ้าของวันเกิดของแม่ต้องได้ของที่ดีที่สุดเท่านั้นสุขสันต์วันเกิดนะ